เด็กป.3 ปีนี้คือผลผลิตของโควิดปีแรก ดังนั้นเด็กที่เจอผลกระทบของโควิดสาหัสสุดอะคือป.2 ปีนี้จะขึ้นไปแบบแทบไม่มีทักษะอะไรเลย
นี้เช้าวันที่2แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินทางออกจากที่พัก ตอนนี้ก็ <laughs> เก็บข้าวเก็บของนะคะ ออกเช็คเอาท์ออกจากที่พักเลยเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นบรรยายเสร็จก็จะได้ เดินทางกลับเลยนะ เดินทางกลับไปเลย ไม่ต้องแวะกลับมาที่พักอีก ตอนนี้เวลา 8 โมงพอดี โอเค ตามที่ ตั้งเป้าไว้ ปกติวันที่2จะบรรยายช้านิดนึงอะค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีพิธีเปิดอะไรก็จะเริ่มบรรยายประมาณ เริ่มบรรยายตอน 9 โมง โอเค เดี๋ยวว่าจะไปวนตลาดนิดนึงค่ะ โอเค let's go วันนี้เดี๋ยวเราจะเน้นไปที่กระบวนการฝึกเลยนะคะ คุณครูสังเกตเลยเด็กอนุบาลเนี่ย เด็กที่ พ่อแม่เลี้ยงกับทีวีจะมีอาการอย่างเงี้ยเยอะ นะ คืออาการของเด็กที่ไร้การสื่อสาร รับสารอย่างเดียวแต่ไม่เคยส่งสาร เขาก็จะฟังทีวีไปแบบไม่รู้ว่าคำคำนั้นเปล่งเสียงว่ายังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะพูดโต้ตอบยังไง เพราะไม่มีคนสอน ลากเส้นนะจากซ้ายไปขวานะคะ เอา1 2 3 ปรึ้นปรึ้นปรึ้นเส้นที่สองเส้นที่สองปรึ้นปรึ้นปรึ้นอย่างเงี้ยไปจนเต็มหน้ากระดาษ ให้เด็กทำเหมือนเล่นเล่นเหมือนทำนะเด็กก็จะสนุกกับการลากเส้น
การผันเสียงมันเหมือนการไล่โน้ตกับร้องเพลง พอเราร้องทุกวัน เหมือนถ้าใครอยู่ในชุมชนชนบท เวลามีงานบวชงานวัดงานแต่งเครื่องไฟต่างๆ มันจะเปิดเพลงซ้ำๆเดิมๆ
บอกเอเอเอบอกเอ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 
และไอ้เพลงที่เราไม่เคยชอบไม่เคยฟังเลยเพราะมันเปิดกันทุกวันทุกวันเราร้องได้เฉยเลย เป็นไหมคะมันร้องได้เฉยเลยอ่ะพาฝึกทุกวันผันทุกวันเหมือนร้องเพลงซ้ำๆทุกวันมันร้องไม่ได้ไม่เข้าหูให้มันรู้ไปสิ
อ่านตามนะคะกอากา กางอการ กางเอกกาง ซ้ำกางโทกาง ซ้ำกางตรีกาง กางจัตวากาง กาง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  ค่ะขอเสียงปรบมือให้เพื่อนเราหน่อยค่ะ ขอเชิญค่ะ
ถออาถา
ถออาถา
ถายอถ่าย
ถายอถาย
ถ่ายเอกถ่าย
ถายเอกถ่าย
ถ่ายถ่ายโทท่าย
ถ่ายโทถ่าย
ถ่ายถ่ายท่าย
ถ่ายถ่ายถ่าย
คออุคุ
คอคุ
คุยอคุย
คุยอคุย
คุยเอกคุย
คุยเอกคุย
คุยโทคุย
คุยโทคุย
คุยคุยคุย
คุยคุยคุยเยี่ยมไม่พลาดเลย สอนปออะไรคะปออะไร เอามา สอนมัธยมไอเราก็นึกว่าความหวังของหมู่บ้าน หนุ่มๆของเรานี่ไม่เบาเลยทีเดียว
คออุคุ
คอคุ
คุยอคุย
คุยอคุย
คุยเอกคุย
คุยเอกคุย
คุยโทคุย
คุยโทคุย
คุยคุยคุย ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเอาสอนอีกรอบสิคะ เดี๋ยวเมื่อกี้เล่นมุกหรืออ่านจริง
อ่านจริงค่ะ
เดี๋ยว
ไม่มีมุกค่ะ
อีกรอบ ลองไล่เสียงหน่อยสิคะ
คออุคุ
คออูคุ
คุยอคุย
คุยอคุย
คุยเอกคุย
คุยเอกคุย
คุยโทคุย
คุยโทคุย
คุยคุยคุย
คุยคุย
ตื่นเต้นไปค่ะ ไม่ค่อยได้จับไมค์
ไอเราก็นึกว่าเล่นมุก
เรานำทัพด้วยท่านผ ผอ.
เอานักเรียนอ่านตามคุณครูนะครับจออีจิ
จออีจิ
จิกอจิก
จิกอจิก
จิกโทจิก
จิกโทจิก
เอาใหม่ เป็นมุกนะตะกี้เนี่ย
เยี่ยม
เอาใหม่จออีจิ
จออีจิ
จิกอจิก
จิกอจิก
จิกโทจิก
จิกโทจิก
จิกตีจิก
จิกตรีจิก
จิกมจัตวาจิก
จิกจตวาจิก
จิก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 
จิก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 เยี่ยมค่ะ
ก็จะสามารถอ่านเขียนคำตรงมาตรา แม่กอกา กงกลกงเกยเกิวแม่กบกดกบ คำควบกล้ำคำอักษรนำและคำผันเสียงอักษรภาษาหมู่ได้ วันที่ลูกศิษย์ของครูอ่านออกเขียนได้ เราจะเป็นครูที่เขาไม่ลืมตลอดชีวิตเพราะเราคือคนที่หยิบยื่นแสงสว่างให้กับเด็กที่เคยอยู่ในโลกมืดมาตลอดชีวิต และครูก้อยก็เชื่อว่า คุณครูทุกท่านในห้องนี้ จะเป็นแสงสว่างให้เด็กๆเหล่านั้น ได้หลุดพ้นจากโลกอันมืดมนของคนไม่รู้หนังสือ เป็นกำลังใจให้ครูทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับแล้วนะคะก็ จบการอบรมละตอนนี้เป็นเวลา 4:30 นะคะก็จริงๆปิดการอบรมตอน 4 โมงแต่ว่าก็ล่ำลาเมื่อกี้ท่านผอ.เขตก็ลงมาส่ง นะคะถึงที่รถเลยท่านก็น่ารักมากนะคะ2 วันนี้รู้สึกสนุกมากค่ะกับการอบรมที่นครสวรรค์เขต2ให้กับครูและก็ผู้บริหาร ครูอยู่กันคับคั่งเลยนะคะพอเจอบรรยากาศอย่างเงี้ยค่ะในฐานะของคนทำงานอ่ะครูก็จะรู้สึกแบบชื่นใจอ่ะมีความสุขแล้วก็มันก็สนุกทำให้การทำงานมันมีความสุขมากอ่ะอันนี้คือความสุขหลักเลยนะในการทำงานคือคนอบรมคนที่ฟังแล้วก็ตั้งใจฟังตั้งใจรับในสิ่งที่เราถ่ายทอดให้อ่ะนะหลายคนจะถามว่าแบบครูก้อยเหนื่อยไหมไงคือบางคนเป็นห่วงไงเห็นบรรยายทั้งวันตั้งแต่เช้า 9 โมงเช้าจนถึง 4 โมง 4 โมงครึ่งอย่างเงี้ยนะคะบางวันเนี่ยลากยาวถึง 4 โมงครึ่งก็มีนะบางที่ที่ไปอ่ะเขาก็จะมาถามว่าครูก้อยเหนื่อยไหมเอาจริงๆอ่ะไม่ พอมันมีความสุขใจมันมีความสุขมันสนุกมันก็ไม่รู้สึกเหนื่อยนะแต่ถ้าเจอที่ไหนที่
เครื่องเสียงไม่ค่อยพร้อม ไมค์ไม่ค่อยดี โปรเจคเตอร์มีปัญหา ถ้าเจอแบบนั้นคือ เหนื่อยมาก มันจะใช้พลังเพิ่มขึ้นอีกไม่แบบ 2-3 เท่าเลยค่ะ ถ้ามีที่ไหนที่ครูก้อยไปแล้วก็น่าสนใจมีกิจกรรมที่แตกต่างไปจากนี้นะคะ อย่างเช่นบางที่ครูก้อยเคยไปนะอย่างโรงเรียนบ้านท่าตาฝั่งอย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าสนใจเป็นกิจกรรมการอบรมที่อีกรูปแบบหนึ่งหลักสูตรเดียวกันแต่อาจจะเห็นบรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งอย่างเงี้ยก็จะถ่ายคลิปเอาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันอีกนะคะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยที่เดินทางไปก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้แหละค่ะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ติดตามไม่ได้กดติดตามเพจเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ง่ายนิดเดียวนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube เด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ง่ายนิดเดียวเหมือนกันที่ครูก้อยทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะเวลาครูก้อยลงคลิปใหม่ๆนะคะ จะได้ไม่พลาด แต่ว่า เนื่องจากคือครูก้อยเดินทางเยอะไงแล้วก็ไปนู่นมานี่บางทีไปบรรยายแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ในที่แปลกๆระหว่างการเดินทางอย่างเงี้ยครูก้อยก็เลยทำช่อง YouTube มาอีกช่องหนึ่งชื่อว่าช่องคุณนายสายฟ้า คือช่องเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ช่องมีสาระใช่ไหมแต่ถ้าเป็นช่องคุณนายสายฟ้าเนี่ยจะเป็นแบบบันเทิงบันเทิงนะบันเทิงเรื่องการเดินทาง ถ้าใครอยากติดตามครูก้อยในอีกรูปแบบหนึ่งในอีกไลฟ์สไตล์หนึ่งนะคะ ก็ไปติดตามได้ในช่องเด็กช่องคุณนายสายฟ้านะคะไปติดตามกันดูนะคะ ว่าครูก้อยจะพาไปเที่ยวที่ไหน จะ มีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับการเดินทางนะคะ ก็ไปติดตามกันได้ในช่องคุณนายสายฟ้าฝากด้วยนะคะ